Wildtrak เขาจะได้ดิสเบรก4ล้อ แล้วช่วงล่างเนี่ยได้โช้คเป็นโช้ค monotube ด้วยนะคะเวลาที่มันมีเหตุปะทะด้านข้างตัวรถในส่วนของตัวนี้เป็นบันไดเหล็กเนี่ยจะ save ตัวรถได้ในระดับหนึ่งเลยค่ะ แล้วก็ texture ลายเนี่ยสวยงามมากเรียกว่าติดเนี่ยทั้งคันลากยาวมาถึงด้านท้ายเลย วันนี้สิอยู่กับรุ่น Wildtrak นะคะ ตัวท็อปนะคะราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,314,000 บาทนะได้เครื่อง bi-turbo แล้วก็เกียร์ออโต้ 10 speed นะคะแรงม้าคันนี้สูงถึง 210 แรงม้าเลยนะคะอัตราเร่งเนี่ยเรียกว่าเหยียบเป็นมาเลยนะแต่ความพิเศษคันนี้คือชุดแต่งรอบคันแล้วยก2แม็กขอบ 20 ด้วย แล้วก็ใส่ชุดเหล็ก Hamer ทั้งคันนะคะมาดูกันนะคะว่าคันนี้มีแต่งอะไรบ้างนะคะขยับมานะคะตัวกันชนด้านหน้านะคะใส่เป็นกันชนของ Hamer นะคะมีไฟ double light 2ดวงนะคะไฟเลี้ยวไฟหรี่แล้วก็ไฟตัดหมอกในตัวนะคะมีช่องไว้สำหรับใส่ winch ลากด้วยนะอนาคตพี่สามารถไปอัปเกรดในส่วนของ winch ลากได้นะคะแล้วก็ built-in sensor กะระยะด้านหน้าให้เรียบร้อยแล้วห่วงลากจูงสีแดงแบบนี้ใช้งานได้จริงนะคะแล้วก็เพราะว่าเขายึดกับตัวในส่วนของตัวแชสซีของตัวรถนั่นเองคันนี้ใส่ในส่วนของตัวแผ่นกันกระแทกหน้าท้องเครื่องเป็นงานของ Hamer ด้วยนะคะเป็นแผ่นเหล็กนั่นเองค่ะที่อยู่ด้านล่างนะคะใต้ท้องเครื่องนั่นเองใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้มาดูในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างนะคะด้านข้างเนี่ยใส่เป็นคิ้วล้อนะ offroad 6 นิ้วด้วยนะคะแต่ความพิเศษของชุดด้านล่างของเขานะ Wildtrak เขาจะได้ดิสเบรก4ล้อแล้วช่วงล่างเนี่ยได้โช้คเป็นโช้ค monotube ด้วยนะคะแต่คันนี้เนี่ย ยกความสูงขึ้นไปนะคะ2นิ้วจุดที่เปลี่ยนก็จะเป็นในส่วนของตัวปีกนกปรับองศานะคะแล้วก็ลูกหมากกันโคลงนั่นเองค่ะคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นแม็กของ a v m High นะคะขอบ 20 เลยนะคะลายมาเวลลายบิดขีบแดงนั่นเองค่ะรัดกับตัวยางเนี่ยเป็นยางโอตานินะคะซีรีส์เบอร์ยางอยู่ที่ 275/5 R20 นะคะก็วิ่งได้ดีทุกสภาพถนนเลยนะคะส่วนกระจกตัวนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะมีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะคะที่มุมกระจกและมีกล้อง 360 องศาด้วยด้านข้างกล้องจะอยู่จุดนี้นะคะแล้วก็จะมีในส่วนของตัวไฟส่องสว่างด้านข้างตัวรถมีมาให้แล้วก็มีในส่วนของตัว blind spot นะที่ติดมากับตัวกระจกนั่นเองค่ะ ด้านบนนะจะเป็นตัวที่ เป็นราวหลังคานะคะตัวนี้ยึดกับตัวรถเรียบร้อยแล้วนะเพราะฉะนั้นพี่ไปวางถาดสัมภาระได้เนาะแล้วก็มือจับตัวนี้ใส่กันรอยมาให้แล้วนะคะแล้วก็มือจับ นะเป็นตัวเซ็นเซอร์ด้วยนะเพราะว่าใช้กุญแจ smart keyless ที่นั่นเองค่ะเวลาจะล็อกก็แค่กดนะสัมผัสในส่วนของตัวมือจับนะคะ ถ้าพี่จะปลดล็อกรถนะคะแค่ล้วงมือเข้าไปกระจกจะกางออกให้อัตโนมัตินะคะแล้วก็ประตูจะปลดล็อกนั่นเองค่ะ บันไดข้างติดเป็นงานของ Hamer เป็นบันไดเหล็กเลยข้อดีของที่การวางบันไดเหล็กติดบันไดเหล็กเนี่ยคือเวลาที่มันมีเหตุปะทะด้านข้างตัวรถในส่วนของตัวนี้เป็นบันไดเหล็กเนี่ยจะ save ตัวรถได้ในระดับหนึ่งเลยค่ะ มาดูในส่วนของตัวสติกเกอร์กันบ้างนะคะลูกค้าเลือกสติกเกอร์เป็นลายกราฟิกนะคะตัวเสือเขี้ยวดาบนั่นเองค่ะมีคำว่า 4x4 offroad แล้วก็ texture ลายเนี่ยสวยงามมากเรียกว่าติดเนี่ยทั้งคันลากยาวมาถึงด้านท้ายเลยนะคะในส่วนของตัว sport bar เนี่ยเขาถอด sport bar ออกนะคะแล้วก็ติดตั้งในส่วนของตัว roll bar เหล็กเข้าไปแทนนะคะก็ทุกของขนของพาดของได้เป็นทรงของ Hamer นะคะทรง Night Fury ตัวนี้เป็นปลายท่อคู่แล้วก็มีในส่วนของตัวไฟเบรกด้วย3มาให้ด้วย ตัวไฟท้ายเนี่ยได้ไฟท้ายแบบ LED แบบ full set เลยค่ะพี่ เรียกว่าเต็มระบบเลยนะ มีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ตัวจับมุมอับมาให้ด้วย และใส่ในส่วนของตัวครอบไฟท้ายเข้าไปให้นะคะ มือเปิดมีกันรอยค่ะ แล้วก็ล็อกได้ด้วยนะคะ ส่วนชุดแต่งเนี่ยใส่เป็น ตัวฝาครอบท้ายเว้าโลโก้นะคะตรงซื้อฟอร์ดสีดำตัดขอบแดงนะคะ รุ่น Wildtrak เนี่ยเขาจะมีกล้องมองหลังนะคะ มีมาให้ แล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังมีมาให้ด้วยนะคะเขาจะทำงานสัมพันธ์กันนะคะอะคริลิกสีแดงติดตั้งแล้ว และกันชนเป็นงานของ HAMER นะตัวนี้ติดเพิ่มเข้าไปนะคะ แล้วก็มีเพจกันลื่นนะคะ ไฟ ถอยได้เป็น LED ด้วยนะคะทีนี้เดี๋ยวสิจะพาไปชมภายในของรุ่น Wildtrak ตัวท็อปกันนะคะ ว่าเขาจะหรูหราน่าใช้ขนาดไหนนะคะ มาดูเลยค่ะ เปิดเข้ามานะคะนี่เลยค่ะ โทนจะเป็นโทนสีดำนะคะเราก็จะได้เบาะหนังเดินด้วยด้ายตะเข็บคู่สีส้มนั่นเองค่ะ แล้วมีเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยค่ะ นี่ ทางด้านคอนโซลนะคะ จะเป็นในส่วนของตัวพวงมาลัยเป็น power ไฟฟ้าหุ้มหนังเดินด้วยด้ายสีส้มนะคะ มีปุ่มในส่วนของปุ่ม push start นะคะที่วางแก้ว อันนี้มาครบเลยค่ะพี่ไฟหน้าออโต้ลดแสงหน้าเรือนไมล์นะคะ และในส่วนของตัวพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นตั้งความเร็วนะคะล็อกความเร็วรักษาระยะห่างตัวนี้มีตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ control ด้านขวาจะเป็นเกี่ยวกับหน้าจอ ตัวนี้เป็นหน้าจอดิจิตอลนะคะ ขนาด 8 นิ้วนะคะ เรียกว่า 100% เลยค่ะ บอกอัตราต่างๆนะคะการสิ้นเปลืองต่างๆ และโหมดปรับการขับขี่เนี่ยมีให้ถึง 6 โหมดนะโหมดปกติ โหมดประหยัด โหมดลากพ่วงนะโหมดถนนลื่นนะคะ แล้วก็โหมดล่องโคลนและทรายนะคะ สามารถปรับขับ 2 ขับ 4 ได้นะคะ เพียงแค่หมุนโหมดการขับขี่นั่นเองค่ะ ขยับมาที่จอกลางด้านหน้านะคะ จะขนาด 12 นิ้วเลยค่ะ พี่เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay นะคะ อุณหภูมิแอร์แยกซ้ายขวาอิสระได้นะคะ ขยับมาด้านล่างนะคะจะเจอในส่วนของตัวแท่นชาร์จไร้สายนะคะ มีมาให้ด้วยเนาะ แล้วก็เกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้ 10 speed นะคะ มีกึ่ง manual ให้เล่นด้วยค่ะ ที่เห็นปุ่มกลมๆแบบนี้ที่เมื่อสักครู่ที่สิพูดไปนะคะ ตัวนี้เป็น Drive Mode นั่นเองค่ะ สามารถปรับขับ 2 และขับ 4 ได้นะ เพียงแค่หมุนตัวโหมดปรับการขับขี่นั่นเองค่ะ นี่เลยเราเรียกว่าฟังก์ชันนะคะมาครบเลยนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak นะคะตัวท็อปขับ 4 เนาะถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนนะคะสนใจอยากได้สมรรถนะรถที่เรียกว่ามารุ่นท็อปเลยนะคะขับ 4 นะคะแล้วก็อยากแต่งเท่ๆนะคะแบบคันด้านหลังสีคันนี้นะคะสามารถสอบถามสีได้นะคะได้ที่เพจฟอร์สิรินะคะหรือสายด่วนโทรหาสีนะคะได้ที่เบอร์ 083516 นะคะ9832 ยินดีให้คำแนะนำพี่ๆทุกท่านเดี๋ยวสิจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างคลิปนะคะสนใจสามารถคลิกลิงก์ไลน์นะคะ add ไลน์มาพูดคุยกับสีได้นะคะยังไงรีวิวนี้สิฝากกด Subscribe นะคะกดติดตามเป็นกำลังใจสิด้วยนะคะยังไงจะได้ไม่พลาดนะคะคลิปรถสวยๆนะคะสำหรับรีวิวนี้สิขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ